ในวัย 40 ย่าง 41 ที่ครั้งหนึ่งร่างกายเคยผ่านการเจ็บหนักถึงขั้นเกือบโดนตัดขา โดยปกติแล้วซานติกาซอล่าควรเลิกเล่นแขวนสตั๊ดใช้ชีวิตหลังเกษียณอย่างมีความสุข ไม่ก็ผันตัวไปอยู่เบื้องหลัง เริ่มต้นเส้นทางผู้จัดการทีมเหมือนเพื่อนร่วมรุ่นคนอื่นๆ หากแต่ความจริงสิ่งที่เกิดขึ้นกลับตรงกันข้ามครับ ปัจจุบันมิดฟิลด์สเปนิชยังคงเล่นฟุตบอลกับเรอัลโอเบโดสโมสรวัยเด็กที่เคยปลุกปั้นและทำให้เขามีวันนี้ เช่นเดียวกับ The Moment ที่มาถึงจุดนี้ได้เพราะมีเพื่อนๆคอย support ทั้งติดตามดูคลิป รวมถึงอุดหนุนบราวนี่ คุกกี้และคอนเฟลก The Moment ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนด้วยดีมาเสมอ แล้วไปกันต่อกับคอนเทนต์และขนมที่เราตั้งใจทำสุดฝีมือนะครับ ย้อนกลับไปต้นยุค 2000 กาซอล่าเริ่มต้นเล่นฟุตบอลจริงจังกับเรอัลโอเบโดทีมเยาวชน โดยความที่เกิดและโตที่นั่น กาซอล่าจึงผูกพันกับสโมสรแห่งนี้มากๆ อย่างไรก็ตามถึงจุดหนึ่งก็ต้องแยกย้ายกันไปเติบโต เจ้าหนูซานติออกไปสร้างชื่อกับเบียเรอัล โด่งดังกับมาลาก้า ย้ายไปต่างแดนครั้งแรกก่อนจะเป็นที่รักของแฟนบอลอาร์เซนอล ช่วงบั้นปลายโยกไปผจญภัยกับอัลซาดในกาตาร์และถึงตรงนี้วัยใกล้เลข 4 กาซอล่ายังไม่หมดไฟง่ายๆ เมื่อเจ้าตัวกลับมายังจุดเดิมอีกครั้ง จุดที่เขาเริ่มต้นนับหนึ่งในวงการลูกหนัง ใช่ครับ สิงหาคมปี 2023 ซานติกาซอล่าตัดสินใจค้าแข่งกับเรอัลโอเบโดทีมระดับดิวิชั่น 2 ที่เขาเคยโบกมือลาออกมาเมื่อหลายปีก่อน ประเด็นคือนี่ไม่ใช่การกลับมาธรรมดา แต่กาซอล่ายังโคตรใจกับสโมสรวัยเด็ก ทั้งเจตนาไม่ขอรับค่าเหนื่อย ทว่าโดยเงื่อนไขทางกฎหมาย ที่บังคับให้ทุกคนต้องได้รับค่าตอบแทนจากการทำงาน กาซอล่าจึงจำใจรับค่าเหนื่อยขั้นต่ำราวๆ 1,400 ยูโรต่อสัปดาห์ ไม่เพียงแค่นั้น เจ้าตัวยังบริจาครายได้จากการขายเสื้อ 10% ให้สโมสรนำไปพัฒนาระบบเยาวชน พร้อมกับไม่ขอรับค่าลิขสิทธิ์ภาพลักษณ์แต่อนุญาตให้เรอัลโอเบโดนำชื่อของเขาไปโปรโมทประชาสัมพันธ์กิจกรรมของทีมได้เต็มที่ นี่คือการตัดสินใจที่ง่ายมาก หลายคนอาจบอกดีลนี้ผมมีแต่เสียกับเสีย แต่สำหรับผมมันไม่ใช่เลยนะ ผมมีความสุขที่ได้กลับบ้าน ตอนอายุ 9 ขวบผมมีความฝัน ว่าอยากลงเล่นทีมชุดใหญ่ของโอเบโดสักครั้ง มาวันนี้ฝันของผมเป็นจริงแล้วซานติกาซอล่ากล่าวในวันเปิดตัวกับสโมสร เรียกว่าเรื่องเงินไม่ใช่ปัญหา กลับมารอบนี้เพราะ passion ความรัก ความผูกพันกับสโมสร และมันโคตรได้ใจแฟนบอล เอาล่ะจากเรื่องราวนอกสนามไทม์ไลน์เดียวกันตัดภาพไปหลังสวมยูนิฟอร์มเรอัลโอเบโดดูเหมือนกาซอล่าจะไม่ได้มาเล่นๆ แม้ร่างกายจะไม่สดไม่ปราดเปรียวเหมือนเมื่อก่อน แต่ฝีเท้าคลาสบอลไม่ได้ลดน้อยลงหนำซ้ำอดีตมิดฟิลด์แชมป์ยูโร 2 สมัย ยังมีประสบการณ์ทีเด็ดทีขาดช่วยทีมช่วงเวลาคับขันเยอะมากๆ อย่างฤดูกาลแรก กาซอล่าลงสนามไป 26 นัด เขาพาทีมจบอันดับ 6 คว้าตั๋วเพลย์ออฟมีลุ้นเลื่อนชั้น ทว่าเรื่องน่าเสียดายคือโอเบโด ดันไปแพ้เอสปันยอนนัดชิง สกอร์รวม 2 เลข 2-1 อย่างไรก็ตามนั่นถือเป็นย่างก้าวและสัญญาณที่ดีของทีมครับ นึกภาพพวกเขาไม่ได้ลุ้นเลื่อนชั้นแบบนี้มานานแล้ว แต่หลังการมาของกาซอล่า โอเบโดก็ดูมีชีวิตชีวาได้ลุ้นกลับลีกสูงสุดกันอีกครั้ง โอเค ปีแรกผ่านไปเข้าสู่ซีซั่นใหม่ฤดูกาลที่ 2 ดูเหมือนโอเบโดจะไม่หยุดแค่นี้ พวกเขาต่อยอดผลงานปีก่อนด้วยการเก็บไปถึง 75 แต้ม จบอันดับ 3 ในลีก พร้อมกับคว้าตั๋วเพลย์ออฟเป็นปีที่ 2 ติดต่อกัน เช่นเดียวกับซานติกาซอล่าที่มีส่วนร่วมกับทีมมากขึ้น ลงเล่นมากขึ้น แถมยังขึ้นแท่นเป็นกัปตัน สวมปลอกแขนเดินนำเพื่อนร่วมทีมลงสนามด้วย ที่พีคคือศึกเพลย์ออฟ กาซอล่ายังรับบทเป็นคนตัดสินเกมของแท้ จะรอบ 4 ทีมกับอัลเมเรียที่สกอร์เท่ากัน 2-2 เกมออกได้ทุกหน้า ทว่านาที 49 กาซอล่าจัดการซัดฟรีคิกสุดสวย กลายเป็นประตูชัยพาทีมเข้าชิงหวุดหวิด จากเกมตัดเชือก โปรแกรมเดินทางมาถึงศึกชิงดำแย่งตั๋วเลื่อนชั้นสู่ลาลีกาใบสุดท้าย เกมระหว่างเรอัลโอเบโดกับมิรันเดส เอาจริงแมตช์นี้สถานการณ์โอเบโดไม่สู้ดีเลยครับ เพราะเขาแพ้นัดแรก 1-0 มาต่อเลก 2 ก็โดนคู่แข่งนำก่อน สกอร์รวมตามหลัง 2 ลูก หากหวังจะพลิกโมเมนตัม โอเบโดจำเป็นต้องได้ประตูตีไข่แตกปลุกความหวังให้เร็วที่สุด ที่อย่างกับมีใครเขียนบทไว้ คือก่อนจบครึ่งแรก พวกเขามาได้ประตูที่ต้องการ จากจุดโทษสุดเยือกเย็นของซานติกาซอล่า ที่ไม่เสียเปล่าคือช่วงที่เหลือไปจนถึงต่อเวลาพิเศษ โอเบโดมาได้ประตูรัวๆพลิกแซงมิรันเดส 3-2 พวกเขาทำสำเร็จ เรอัลโอเบโดเลื่อนชั้นกลับมาเล่นลีกสูงสุด หลังหายหน้าหายตาไปนาน 24 ปีเต็ม บรรยากาศหลังเกมเมื่อคืนนี้ต้องบอกว่าคุ้มค่าการรอคอยครับ นักเตะแฟนบอลฉลองกันสุดเหวี่ยง สมกับที่พวกเขารอคอยมาเกิน 2 ทศวรรษ แต่สลับมาฝั่งกาซอล่า ถ้าจะกล่าวว่านี่คือฮีโร่ของทีมก็ไม่ใช่เรื่องเกินจริงเลย จากการยิงประตูชัยรอบตัดเชือก ต่อด้วยซัดจุดโทษปลุกความหวังนัดชิง เรียกว่ายิงแต่ละประตูนี่สำคัญชี้ชะตาสโมสรทั้งนั้น มันคือความฝันยิ่งใหญ่สุดในชีวิตผม ตอนนี้ผมเป็นผู้ชายที่มีความสุขที่สุดในโลก ซานติกาซอล่ากล่าวหลังจบเกม จะว่าไป story ของกาซอล่ากับเรอัลโอเบโดนี่อย่างกับหนังฟุตบอลสักเรื่องครับ เริ่มต้นจากเด็กปั้นสโมสร โบกมือลาทีมตั้งแต่ยังไม่ขึ้นชุดใหญ่ ออกไปท่องยุทธจักรเจอเรื่องราวมากมาย ก่อนจะกลับมาจุดเดิมจุดที่ตั้งไข่นับหนึ่งอีกครั้ง รับค่าเหนื่อยขั้นต่ำช่วยทุกอย่างเท่าที่จะช่วยได้ กระทั่งล่าสุดพาทีมเลื่อนชั้น ยุติการรอคอยอันยาวนาน ราวกับบทสรุปของเรื่อง รอให้เขากลับมาเขียนตอนจบหน้าสุดท้ายให้สมบูรณ์ ในโลกลูกหนัง นึกไม่ออกเหมือนกันว่าจะมีนักเตะคนไหนทำได้อย่างนายซานติกาซอล่า